เอาไปทำ ง่ายเฮ้ยตักง่ายเฮ้ย โอ้ย ป้า
ป้า
เฮ้ย
ยิง
ไอ้ ไอ้ป้า โป๊ะ ป้า
เฮ้ยลูกกบ กบขี้กองนะกบ
เฮ้ย เอาไปทำ ป้าบ เฮ้ยไป
ไปไปเลย
เฮ้ยเอาแม่ป้าบ
อ้าวตีนี้คน
สบายดีพี่น้องสบายดี ยามแรงพี่น้องจ๋า มื้อนี้ว่างเนาะ ก็เลยพากันตีแบด บรรยากาศดีมื้อนี้มืดฟ้ามืดฝนอยู่เด้อพี่น้องจ๋าเริ่มค่ำแล้ว ห้าโมง แต่ว่ากลัวสิมืดกะทุ่มหนึ่งพุ่นละ ป้าบ เอ้ย
เอ้า
อย่าเบียด
ลูกเฮีย
เอาดีๆทำ
เฮ้ยตีนี้คนกับเป็น
ป้า แล่นยันมืดเลยมืดไปเลย ป้าบ เออ เออ เอา นี่แน่ นี่แน่ เอาทำเฮ้ย เฮ้ย เอา
ขาดหัวตลอด
เอาทำป้าบนี่แน่ ปล่อยป้าบ เอาไปทำตักง่าย
ตีไข่เถีย
เฮ้ย ป้า เอาน่ะ ค่าตะเกอะกับ เบอร์แปดกับเบอร์หก ไป ป้าบ มีการเฮ้ย
ยอดอี
เอา เอ้ย ทำป้า บ่ไป ตีแบบง่ายๆพี่น้องบ่ต้องมีสนามบ่ต้องมี ตะข่าย
ยิงยิง
เฮ้ย ป้าตี นี่แน่ นี่แน่ ไป นี่แน่ เฮ้ย ตี ตีกันเหรอ เอ้า ป้า ป้า ไป ป้า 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 ป้านี่แน่ เอาใจอยู่ข้างมัน นี่แน่ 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 ป้าบ ป้าบเขาให้ ทำ ตักง่าย เอาบ่ถึง ป้าบ เฮิบ เอา
เอาลบ ลบลบมาสอง ลบใส่กันมาสอง
ตักง่ายเอาไปทำ ตักง่าย
อ้าวสี่กับหลัง
ป้าบ ป้าบเขาให้ ป้าบ เฮ้ยนี่ไงเอาไปทำหวยเฮ้ย
เก่า ว่าสิเ
เอาป้าบนี่แน่ เนี่ยตี ตบลงพื้น เฮ้ย ป้าบเขาให้ เอาไปทำเอ้ย ป้าบดีไง เอาไปทำ ป้าบ เอาป้าบนี่แน่ เอ้ย ป้าบ ป้าบ เฮ้ยมันจะเก่งแค่ไหนป้าบ
ไปอีก
ตาม ป้าบ
อีก
ป้าบ ป้าบ
เอ้ย
เฮ้ยเอาไปทำ ป้าบเขาให้ นี่ สุดท้ายเจอน้องทำ ตายโคโล
ชื่อเถอะ
เฮ้ย ป้าบเขาให้ แน่
มาได้มาได้
เฮ้ย เฮ้ย ตักง่ายตักง่ายนี่
หักกันตาย
พลาดไปงั้น
นี่ เฮ้ย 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 เฮ้ย
หัวหน้าแล่นไปแล่นมา หัวหน้าแล่นไปแล่นมา
พอไหม เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้องจ๋า เขาเจ้าล้างรถ เนาะ จะเฮ็ดหยังกินปึ้งตั้งตึงตั้ง มายังโพสี
งัวว่าสั่น
เหรอ พี่น้อง ยาย
โอ้ยมาแล้วก็ลักเอาอะไรได้แนวกินนี่
มาหายังอีกมาหาเก็บยัง
มาลักเอา ป้าก็กินล้างหนึ่งอยู่
ผักขม ผักขม
เออ
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปใส่หมอ
มายังเดี๋ยวนี้นะ
มา
อย่าบอกนะเอาโพสีมาผากงานนี่
โอ้ยมาฝากแล้ว
สีเขาอยากได้ข้าวไปกรุงเทพตั้งแต่มาจากกรุงเทพก็บ่ได้เห็นกันเลยพี่น้องฮักเห็นนางมาแว่เหรอ
มากับงงเชยอยู่
บ้า
ฮะ
ขี้ข้านเฮ็ดงานหรือว่าจังใด
บ่แม่นบ่ได้แม่นว่าขี้ข้านเฮ็ดงานไหน
โอ้ยเบากันแล้ว
อาแม่นบ่
เออมันเฮ็ดอยู่ฮะ กินข้าวแล้วแล้วมันบ่มีผู้ล้างถ้วยมันคือทอดแม่มัน
คนบ่เคยอันไปทำงานพี่น้องเคยอยู่กับพ่อกับแม่กันจังซี่ล่ะเนาะ
มันละคืนทอดแม่ล้างถ้วย
อีกอย่างนางก็สุขภาพบ่ค่อยอ่าดีปานใดเป็นคนขาดเลือด นางเป็นคนขาดเลือด พากันมาอย่างนี้นะ
มาหาเขาปลูก
หึ
มาหาเขาปลูกมาต้อง
มาหาข้าวปลูก
เออ
ได้กล้ายักตาเลยพุ่นนะ
ใช่
อยู่นี่
หกหา
พอแล้ว นายทงพุ่นกะสิเฮ็ด
อืม
ปาดที่ใดได้นะบ่แม่นว่านางขี้คร้านเฮ็ดงานนี่พี่น้อง นางสิขึ้นมาเฮ็ดนาน้ำแม่นาง แต่เก่าเฮ็ดนาทงเดียวอยู่ติดอาบ้านแต่ว่าปีนี้มาเฮ็ดสองทงเนาะอยู่ติดทั้งบ้านน้องดำบ้านเบ้าขอดพุ่นล่ะ ทงหนึ่งอยู่พี่ทงหนึ่งเสร็จแล้วบ่สี
มาแล้วก็จ้าง
โพดโพ
ขายหน้าจ้าง
คือสิเก่งแท้ สามพ่อแม่ลูกเฮ็ดนาสองทงพี่น้องแต่ว่านาเพิ่นน่ะบ่ได้แม่นทงน้อยๆได้ทงบากใหญ่อันติดบ้านนะกะ บ่าวหมีเคยไปเฮ็ดนาน้ำน้ำเพิ่นอ่าปีหนึ่งเนาะปีน่ะเพิ่นก็แบบบ่มีผู้ไถนาก็เลยไปเฮ็ดร่วมกัน มาเฮ็ดอยู่พี่แน่แล้วก็ดำอยู่พี่แล้วก็มาเฮ็ดอยู่นาเพิ่น เนาะ แต่ว่านาเพิ่นน่ะนาดินทรายแข็งก็แข็ง อืม
โอ้ยอยู่หุ่นแข็งคือกัน
ไปปีเดียวแล้วก็เลยลาบบ่ไปจักเทื่อบัดที่นี่อืม
บ่แม่นเอาเรื่องอื่นบ่
หน้าแข็ง
บ่จุ่มกันนะ
หน้าแข็งพี่น้องจ๋า
หน้าแข็งละชีเอ้ย
เพิ่นมาหาข้าวปลูก บ่แม่นเราจากเมืองแล้วบ่ไปนะแม่
ที่บ้านก็แข็งแข็ง แถวโนนโกกกันนะก็แข็งกัน
จักตานะอยู่พุ่นนะ
สอง
อยู่พุ่นก็ซองตาตะกร้าก็แสดงว่าหน้าหลายอยู่แถวหนึ่งเนาะ ป๊าด ปีนี้แห้งแล้ง เฮ็ดนาหลาปีที่แล้วดำนาเด้ บ่แม่นสิแล้วหรอบ่ แต่ว่าปีนี้แล้งดำนาหลายังสิมาเฮ็ดนาสองทงสามทง โพดโพ ไปเฮ็ดงานได้จักมื้อสีฮอดเดือนอยู่
ฮะ
เดือนหนึ่งเดือนกว่า
เดือนโอ้ยในช่องเสมอนะ
เดือนกว่าๆสุดท้ายก็ขึ้นมาเฮ็ดนาบ้านเฮาแหล้วพี่น้องอยู่ไสกะ
ไปกัน
เนาะไปเมื่อ มาหาข้าวปลูก มาหาข้าวปลูกยังได้อยู่ซะ เออ ไปเอาข้าวปลูกน้ำพญายเลิน จักกระสอบสอบหนึ่งหรือสองสอบ
หาถุงยางมาใช้ให้แม่
ยังขีดโตกาอยู่ เอาคุณยายสินอนหน้าเต็มมานี่
ยายสิเมื่อใส่บาตรมื้ออื่นมานอน
พันเดนลากอวนอะไรเงี้ยพ่อเอาปลาขาวตัวบ้าใหญ่ให้เลยบอกโบตันชื่อแต่แปดหนึ่ง
กินก้นมาเนี่ย
คุณยายกินข้าวกับยังยาย
คนที่รอ
มันชื่อแต่เลขปลาขาวกับอ้อปลาเกะ
ป่นจีหล่อท่านผู้ชม
มันเป็นจีดาพ่อ
สิเมื่อนอนบ้านบ่เนี่ย
เฮ้ยพ่อกับแปดโมกับว่าเออพ่อกับแปด
เพิ่นสิเมื่อนอนบ้าน
มึงทุ่มเลยเด้อ
อื่นลงจะ
ใส่หูละหกสิบหูเลย
สิเฮ็ดกินหยังแรงนี่ฮึ
ออกมากับสามศูนย์ สบายดีพี่น้อง
เลขออกหยังพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบหก
ปลา
ผู้ใดแน่หมาน
ปลาแกงราคาเจ็ดสอง
บ่เป็นเลขรถเขาบ่เฮ้ย
เออสามศูนย์เลขรถเฮา
ออกสามศูนย์
ไปซื้องวดก้อนนะบ่ออกมาออกงวดนี่
ชื่องวดก่อนนี่บ่ออกมาออกงวดนี่เลขรถนี่เบิ่งดูนะ
แม่น้องเมยก็ซื้อเด้งวดก่อนๆก็ซื้อ
อ๋อ มาออกงวดนี่ช่างว่า
เลขออกหยังไงนะสามศูนย์
สามศูนย์กับเจ็ดสอง
สามศูนย์กับเจ็ดสอง
เจ็ดสองเลขงู
ทะเบียนรถเฮาอีหยังนะ
สามศูนย์ศูนย์เจ็ด
สามศูนย์ศูนย์เจ็ด
งวดก่อนนี่นะชื่อเพิ่นบอกคือว่าจะดวงเฮาบ่ได้เนาะบัด
ผู้ใดแน่หมานพี่น้องจ๋า ผู้ใดบ่หมานก็สู้ต่อไป
เมื่อนี้นะบอกแต่เขา พันในป่าไงบอกเขาไอ้ซื้อปลาปลาข้าวแปดหนึ่งพันออกสามศูนย์ปลาแกง
ออกเลยบอกให้ชื่อจะบ่ได้
โอ้ย พันไว้เนี่ยพอปลาขาวบักไงมาให้ในวันมันฮะ
โอ้ยอย่าไปหวังเถอะบ่เคยรวยย้อนเลขย้อนหวย
ไม่ได้ หากบ่ซื้อเจ้าของนะบ่ได้ซื้อหากบอกเขา
ซื้อแล้วเป็นหนี้เป็นสิน
แต่เขาซื้อพอ
พี่น้องจ๋าซื้อก็พอรุ่นพอ หอมปากหอมคอพี่น้อง
เอาไปต้ม
ซื้อหลายก็บ่ดีเนาะ
ใช่ได้
ไปใส่รถไปใส่รถพร
วันนี้จะทำเมนู อ่ามีเพิ่น
นี่เฮ้ยเขาให้ด้วย
เพิ่นซื้อเนื้อมาเขาเจ้าล้มงัวอยู่ในบ้านเนาะ
งัวเขาเจ้าคาฮักมันเต้นออกหัวมันตื่นมา
ก็เลยซื้อเนื้อมา ทั้งมีทั้งก้อยทั้งลาบ ทั้งอ่าดาด เนาะเมนูอาหารแรง คุณยายกินข้าวแล้วแหละ
เรียบร้อยแล้ว
สิเมื่อแล้วคุณยายใครสิมาส่งแม่
น้องเมยมาส่ง
เหลืออะไร
คุณยายเก็บข้าวเก็บของแล้ว สาเหตุที่เพิ่นเมื่อนะเพิ่นมานอนหน้าหลายมื้อแล้วเพิ่นบ่ค่อยสบายแล้วที่นี่พรุ่งนี้นะเป็นวันพระ เพิ่นเลยเมื่อตักบาตรแต่เช้าเพิ่นก็เลยมานอนบ้านเนาะ
ไป มาช่วงใหญ่
แล้วก็เมื่อไหว้พระ
อยากปากพอบุญ
คุณยายจะกลับแล้วท่านผู้ชม
อืม
อยู่หน้ากับประเทศอย่างอยู่อยู่กับหัวอยู่กับสวน
เออเมื่อยเมื่อยนะบ่ได้ออกไปช่วยจ้ะ
เมื่อยเมื่อยเขาตู้ยุกบ่
ชวน
มันแห้งเลยเขา
เหม ย มาส่งยายนะยายสิกลับแล้ว
เออไปให้เคียง
อากาศเมื่อนี้ก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนเอา คุณยายเมื่อแล้วเมื่อเตรียมตักบาตรพรุ่งนี้เช้าเนาะเมื่อนอนบ้าน มานอนนาสามคืน ให้น้องเหมยเมื่อส่ง จับดีๆหรือยาย
มันสูงบ่
ขึ้นได้เยอะ
แล้วอย่าเข้าเด้อพออันฟังกันนะ
จะอุจับดีๆยาย แต่ว่าขึ้นบันไดสูงๆเนี่ยก็บ่ได้เด้เพราะว่าเราอยู่อัน อยู่บ้านก็อยู่เฮือนดินเนาะ
บัดลงนี่ได้ซะ
ขึ้นสูงก็ขึ้นบ่ได้เจ้าก็ ค่อยๆ
พ่อมึงจะเฮ็ดหยัง
บัดเข้าหัวเข้าสวนไปเข้าอยู่เบิดมือ
โอ้โห
ไปเมื่อยาย ค่ำแล้ว คุณยายเมื่อแล้ว ท่านผู้ชม เอาทำ สู่เขานะแม่
พิมพ์บ่แปดสองสองหก
นี่แน่ วันว่างของเด็กๆก็มีอันเดินเล่นสนามเล่นตรงนี้แหละพี่น้อง ฟุตบอลก็มี แบดมินตันก็มี นี่แน่ ป้าบ เล่นนอกกรอบ
เอาแล้ว
เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้องจ้าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศโดยเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดี ป้าบ อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนฝนบ่ตกเริ่มแห้งอีกแล้ว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งก้า หลังจากที่หว่านก้ามาหลายมื้อ ก็เริ่มเขียวแล้ว นี่ ตกมา บ่แม่นเป็นอาทิตย์ละบ่ กล้าเริ่มยาวเลยพี่น้อง ตกกล้าประมาณ ยี่สิบห้ามื้อก็สามารถดำได้ถ้ามีน้ำ เขียวแล้ว ตกอยู่พี่สองอยู่พุ่น เถียงพุ่นสี่สามสามเป็นห้า ของยายรุ่นก็เขียวไปแล้ว เนาะ ของพ่อใหญ่เลิน แต่ว่าส่วนตรงนี้ สร้างก็ยังบ่ว่างรับงานหลายงานโพด ก็เลยปาไว้ตรงนี้ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือสิบ่ได้เฮ็ดแล้วล่ะ เนาะอย่างน้อยก็บอกให้เทพื้นให้ จะได้มีหม่องนั่งหม่องแบบ นี่แน่ เก้าต้น